ต่อมา A สองศูนย์หนึ่งห้า นะ เขาบอกว่าให้หาความยาวของลวดหนามที่กระต่ายต้องซื้อ นะ แล้วก็ราคาลวดหนามทั้งหมด ที่กระต่ายต้องจ่าย นะ เพราะไอกระต่ายตัวเนี้ยมันจะไปสร้างรั้วแครอท นะ ก็ input บรรทัดแรกเนี่ยก็คือความกว้างความยาวแล้วก็จำนวนชั้นของลวดหนาม บรรทัดที่สองก็คือราคาลวดหนามต่อหนึ่งเมตร ไม่มีอะไร อ่ะ อันนี้ก็คือตามโจทย์เลย กว้างสามยาวห้านะ พี่อยากให้มองว่าอันนี้คือหนึ่งชั้นนะหนึ่งชั้น พอเรามามองในระนาบสามมิติจะเป็นงี้ นะ ก็คือหนึ่งรอบ ใช้ลวดหนามสิบหกถูกไหมสามบวกห้า บวกห้าบวกสาม สิบหกนะ อันนี้ก็คือหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นใช้สิบหก คราวนี้มีสี่ชั้น ก็สิบหกคูณสี่หกสิบสี่นะ ใช้หกสิบสี่เมตร แต่ละเมตร สิบนะ ก็ใช้ราคาทั้งหมด หกร้อยสี่สิบนะ ไม่มีอะไร จบละ แค่นี้เนาะ